ช่วงมิตรกูรูสนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด
เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับซิงเกิลใหม่จากวง The Confused กับเพลงที่ชื่อว่าให้เธอเก็บไว้คนเดียวนะฮะ <laughs> ให้ฟังเฉยๆไม่ได้ วันนี้ตั้มซ่าอยู่กับ commentator อีกหนึ่งท่านนะฮะสวัสดีครับพี่บอมครับ <laughs> น่ากลัวหรือน่ารักดีเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
ทีนี้ก็ ที่ฟังผ่านมานะครับภาพรวมก็ดูดีครับแต่ว่า
ครับ
จริงๆตั้งถ้าเกิดว่าเพิ่มความแข็งแรงในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของถ้าทำเนื้อหาให้แข็งแรงขึ้นไปพร้อมกับดนตรีที่ แข็งแรงขึ้นกว่านี้ก็น่าจะเป็นเพลงที่ดีได้กว่านี้ครับ
ครับผม ครับผมแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับวงนี้
ก็อยากให้พุ่งประเด็นไปในเรื่องของการทำการบ้านเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการเล่นก็ดีนะครับ
ครับ
โดยการทำให้ต้องเรียกว่าอะไรดี ตอนนี้เพลงมันยังไม่เป็นเพลงดีนักอย่างเช่นจังหวะจะโคนก็ยังเบี้ยวไปเบี้ยวมานิดนึงอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าเริ่มจากที่เครื่องไม้เครื่องมือก่อนแล้วก็กลับไปที่ตัว เนื้อหาเพลงให้เล่าเรื่องอย่างจะแจ้งนิดนึงคือให้คนฟังได้ฟังในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอย่างเต็มที่เนี่ยเพลงมันก็อาจจะมีพลังกว่านี้ครับ
ครับผม โอเคครับวันนี้มีคำถามจากน้องๆนะครับว่าแต่งเพลงยังไงให้ดังครับ
ยากจังเลยครับผมยังพยายามอยู่ทุกวันนี้เลยครับ
ขอบคุณพี่บอมครับ และต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับห้องอัดเสียงการในชาสตูดิโออยู่ที่สยามนี่เองนะครับสำหรับน้องๆวงไหนที่รู้สึกอยากจะอัดเสียงทำ demo ส่งค่ายเพลงโอ้โหที่นี่เลยครับเจ๋งสุดๆยกนิ้วให้และสำหรับคราวหน้านะครับจะเป็นวงดนตรีวงไหนมาจากที่ไหนแนวเพลงอะไรต้องติดตามนะฮะสำหรับรายการ GarageBrands วันนี้ตั้มซ่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ